งฮะตอนนี้สิบแปดก็เท่ากับเดินทางทั้งหมด
เขาจอด จอดแต่ละที่เป็นชั่วโมง
<laughs> เดินทางทั้งหมดเก้าชั่วโมงครึ่งนะฮะ
คนคนแก่ ปวดฉี่ในการทางด่วนนะโอ๊ยจะตาย เนี่ยปวดฉี่กลางทางด่วนเลยที่อยู่ที่เราวิ่งไอ้อะไรถนนกิโลเก้าไอ้กิโลเก้าจะลงมา
ปาจีนน่ะเหรอ
อะไรนะจะลงมาวังน้อยใช่ไหมปวดฉี่ใจเกือบใจขาด
อ๋อไม่ได้ใส่แพมเพิร์สเหรอ
ไม่มันมีห้องน้ำอยู่ในทางด่วนพอดี
อ๋อยายสมอน
ได้เข้าทุกคนเลย
ฉี่อย่างเดียว ฉี่อย่างเดียวปวดฉี่
ทุกปั๊มเหรอทุกครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
ฉี่อย่างเดียวเดี๋ยวจะเอาเรื่องอื่นไม่สำคัญเรื่องฉี่อย่าง
เดี๋ยวฉันจะ
อืม
เดียวเดี๋ยวไอ้ยักษ์ปวดฉี่ยักษ์บอกว่าทำไมไม่ผูกไว้ดีๆบ้าง
ไม่ต้องให้แกใส่แพมเพิร์สยายสมอนน่ะ
ไม่ถ้าถ้าถ้าไม่ให้กินน้ำมันก็ไม่เป็นไร
พี่ต้อยสวัสดีครับคุณอำพรสวัสดีครับคุณปราณีนะนะเสือจะไปกกอกครับผมนะพรุ่งนี้เช้าเดินทางกันหมดเลยนะผมนะคุณเรดมีโนตคุณประภัยนะคุณปาริสานะขอบคุณนะครับที่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นรีสอร์ทนะอยู่ใกล้ๆบ้านพี่เสือนะฮะสองกิโลครับผมนะ
ถ้าไม่กินน้ำก็ไม่เป็นไร เรือ เรายายวิ่งตลอดทำไมเราเราไม่ได้สังเกตที่เราเข้าไปบ้านเสือทำไมไม่สังเกตรีสอร์ทอันนี้
เสือก็รู้อยู่แล้ว
ไม่ยายนะ
อ๋อเรื่องของยายยายไม่รู้เป็นเรื่องของยาย
สี่ร้อยแปดสิบนะ
ยายไม่ได้ทำ
<laughs> ครับไปก็ให้เอาเอา
อันนี้
ขอบคุณครับ
อ้าว
มามา
เอาละ
เดี๋ยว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 
นี่นี่ของฝาก
อ่าทุกคน
อ่ะ
มีอะไรมาฝากพี่เสือเนาะ
ขอบคุณครับ
This is a hat ของ Adidas brand นะฮะผมนะคุณนันเอามาฝากนะฮะอ่ะส่งหัวใจให้คุณนันหน่อยครับผม
ฮิปฮิม
เดี๋ยวเขาจะพานั่งกินข้าวแล้วก็ทำอันนี้ให้คุณเลย
นะฮะฝากติดตามช่องนันชาแนลด้วยนะครับผมนะครับตอนนี้นะครับพี่เสือได้รับหมวกแล้วนะฮะ
นั่งกินข้าว ก่อนค่อยไป
I'm sorry, I lost your hat for who?
โอ้
กินข้าวก่อน
สวย
No no
แล้วค่อยไป
เลยนะฮะ
she buy she keep
อ่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับฝากติดตามช่องนันชาแนลนะฮะนันชาแนลนะครับผม
Where, just now?
ไป
Yeah, she keep now.
ก็ให้เอาเอาเอารีสอร์ทเอ้ยไม่ใช่เอารถเข้าไปจอดที่หน้าห้องพักได้เลย
โอเค
โอเค
จอดรถตรงนี้ได้พี่
อ๋อครับผม
เลี้ยวขวามันจะมีโรงจอดตรงขวา
ครับผม คุณน้ำทิพย์คุณสาริกานะฮะคุณพี่ยุพาสวัสดีครับผม
ทำแบบไหน
คุณรพีพรนะฮะคุณจิตติมานะสวัสดีครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับบ้านอะไรนะครับ คือจริงๆแล้วตรงนี้คือบ้านขามนะฮะบ้านขามจะอยู่ก่อนถึงบ้านระแวะสองกิโลเมตรครับผมเนาะนะครับ อ๋อจอดตรงนี้ก็ได้ครับ อ๋อโอเคนะฮะ
คันนะครับพี่สองหมด
แล้วห้องไหนห้องคุณนันจอง
คันเดียวค่ะ
เดี๋ยวผมพาไปดู
อ๋อเพราะว่านอกนั้นเต็มหมดอ๋อ
ครับ เหลืออยู่ห้องนึงถ้าจะพัก
ไม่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 ได้พักถามเฉย
น้อย ยูทูบ
เข้าเข้าได้เลยครับ ห้องหมายเลขสอง
Pictures, man.
No no no
ห้องหมายเลขสอง
No, I'm waiting for the car.
อ่ะขอบคุณทุกท่านนะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะฮะตอนนี้มาถึงที่พักแล้วนะสวยมากเลยนะครับ ลักษณะของเขาคือลักษณะสไตล์ อ่าต่างประเทศเนาะนะครับ นะลักษณะของเขาสไตล์ต่างประเทศเลยนะฮะเป็นบ้านเป็นหลังๆนะฮะ
ไลฟ์ในห้องหน่อย
ครับ
ไลฟ์ในห้องหน่อย
ครับผม สวยมากเลยนะฮะตกแต่งนะครับ
เธอกลับไปไลฟ์ในห้องยายกำลังจะขึ้นไลฟ์หนึ่งเครื่องยายกำลังจะขึ้น
สวยนะฮะ ถือว่าสวยนะครับ การตกแต่งสวยมากเลยนะครับ อ่านะฮะพี่เสือก็จะต้องปีนครับ เพราะว่าเดินธรรมดาไม่เหมือนใครนะฮะ นะถ้าการเดินปกตินั้นก็คือช่องอื่นนะครับ แต่มากับเสือพาไปนั้น กระโดดนะข้ามกำแพงมาเลยนะฮะ โอ้โห ไม่ธรรมดานะห้องพักนะสวยงามมาก โอ้โห ทุกคนป๊าด คุณนันแต่งตัวธรรมะทแมงใช่ไหมคุณนันเท่มากนะฮะทั้งสวยทั้งเท่นะฮะ นี่นะครับ
ราคา สี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบ
ถูก
บาทต่อคืน นอนได้สามท่านนะฮะ ถ้ามีเด็กมาสองก็นอนได้เหมือนกันนะเนี่ยนะครับ โอ้โห ป๊าดห้องพักดีมากเลยนะครับ นะห้องพักนี้นะฮะอยู่ใกล้ๆบ้านพี่เสือเองนะฮะจากบ้านขามไปบ้านอาแวะเนี่ยแค่สองกิโลนะทุกคนนะครับ
เปิดด้านหลังได้ครับพี่
ข้างหลังเปิดได้ใช่ไหมฮะ
ครับ เลื่อนได้เลย
อ๋อโอ้ถ้าเป็นเอฤดูดำนานะฮะก็จะเป็นทุ่งสีเขียวเนาะนะฮะ อ๋อครับผมนะฮะมีที่นั่งเล่นด้านนอกด้วยนะครับ โอ้ลืมเห็นดอกไม้นะครับ ข้างนอกปลูกดอกไม้ไว้ด้วยนะฮะแต่ตอนนี้ก็เพิ่งจะเริ่มบานนะฮะ น่าจะน่าจะ อะไรเขาเรียกว่าผันเปลี่ยน นะปลูกหมุนเวียนไปเรื่อยๆเนาะนะครับ เออห้องพักดีมากเลยทุกคนนะครับ ใช่เลยแอดทิปนะฮะไม่แพงนะฮะสี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับ ห้องพักสวยมากนะทุกคนนะครับ กว้างใหญ่มีทีวีจอยักษ์ห้าสิบนิ้วด้วยนะครับ ป๊าด